I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ยูเวนตุสเอาด้วยพร้อมร่วมวงล่าตัวโมเมดซาลาห์หลังกำลังพิจารณาปล่อยตัวคริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีม มีรายงานจากกัตโตดิเมกโตสื่อของอิตาลีระบุว่าสโมสรยูเวนตุสกลายเป็นทีมล่าสุดที่กำลังให้ความสนใจในตัวของโมเมดซาลาห์ก่อนหน้าซูเปอร์สตาร์ของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ และมีรายงานว่าทางสโมสรกำลังเตรียมที่จะพิจารณาปล่อยตัวคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้เพื่อลดค่าเหนื่อยจำนวนมหาศาลของโรนัลโดหลังจากที่เจ้าตัวไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับสโมสรได้สำเร็จหลังจากค้าแข่งกับทีมอยู่กับเจ้าม้าลายยูเวนตุสมาถึงสามฤดูกาลแล้ว โดยล่าสุดรายงานระบุว่าสโมสรยูเวนตุสกำลังเตรียมที่จะปล่อยตัวคริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีมเกือบที่จะเป็นที่แน่นอนแล้วหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อลดค่าใช้จ่ายอันมหาศาลกับค่าเหนื่อยของโรนัลโดที่มากกว่า ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์และทางโรนัลโดก็ยินดีที่จะออกจากยูเวนตุสเพื่อกลับไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดอีกครั้งเช่นเดียวกันและนอกจากโรนัลโดที่กำลังจะย้ายออกจากทีมยูเวนตุสนั้นอนาคตของอัลวาโร โมราตากับเปาโล ดีบาล่ากำลังตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามหลังมีข่าวว่าทั้งสองคนนี้กำลังจะถูกปล่อยออกจากทีมยูเวนตุสหลังจบฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันฉะนั้นจะทำให้ยูเวนตุสมีที่ว่างในตำแหน่งกองหน้าและต้องการดึงตัวโมเมดซาลาห์มาร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกัน โดยในส่วนของเปแอสเชนั้นทางกัชโชเดเมกโตก็รายงานมาว่าพวกเขาพร้อมที่จะดึงตัวโมเมดซาลาห์ไปร่วมทีมให้ได้หลังจบฤดูกาลนี้และพร้อมทุ่มก็เหนื่อยให้เต็มที่ตามที่นักเตะต้องการ นั่นเพราะมีความเป็นไปได้ว่าที่ทีมอาจจะต้องเสียซุปเปอร์สตาร์อย่างเนย์ม่าร์และคิเลียนเอ็มบัปเป้ออกไปพร้อมกันเลยทีเดียวสองคนโดยทางเนย์ม่าร์ตกเป็นข่าวว่าอาจจะย้ายกลับไปที่บาร์เซโลนาเพื่อไปประสานงานกับลีโอเนลเมสซี่อีกครั้งนั่นเพราะณตอนนี้เนย์ม่าร์ยุติการพูดคุยกันต่อสัญญาฉบับใหม่เอาไว้ชั่วคราวเพื่อรอข้อเสนอจากทางบาร์เซโลนาหลังจบฤดูกาลนี้ส่วนทางด้านเอ็มบัปเป้ก็เป็นนักเตะอีกคนที่คาดการณ์กันว่าน่าจะย้ายออกจากเปแอสเชอย่างแน่นอนเพราะนักเตะไม่ต่อสัญญาโดยลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดกำลังให้ความสนใจอยู่ณตอนนี้ ดังนั้นในเวลานี้สโมสรยูเวนตุสและเปแอสเชแสดงความสนใจออกมาแล้วว่าต้องการได้ตัวโมเมดซาลาห์ไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ดังนั้นมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ลิเวอร์พูลอาจจะเลือกปล่อยตัวโมซาลาห์ออกจากทีมนะครับเพื่อนำเงินมาซื้อกองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทัพและมีการคาดการณ์กันว่ากองหน้าคนนั้นนั่นก็คือคีลิยันเอ็มบัปเป้ ฟาบิโอ บารินีนะครับเรียกร้องให้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับเจดอน ซานโชเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมและเป็นการตัดหน้าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟาบิโอ บารินีนะครับอดีตกองหน้าชาวอิตาลีของลิเวอร์พูลก็ได้มาเรียกร้องให้อดีตต้นสังกัดของของเขาควรเรียกไปเซ็นสัญญากับเจดอน ซานโชกองหน้าตัวเก่งของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่นักเตะรายนี้ตกเป็นเป้าหมายของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาโดยตลอดซึ่งทางบอรินีมองว่านักเตะรายนี้น่าจะเหมาะสมกับทางลิเวอร์พูลมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยทางฟาบิโอ บอรินีได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางกัชโชออฟไซด์ซึ่งเป็นรายการพอดแคสต์ในอิตาลีโดยเจ้าตัวระบุว่าณเวลานี้เจดอน ซานโชกองหน้าในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้กำลังตกเป็นเป้าสนใจจากหลายสโมสรในยุโรปและทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเจดอน ซานโชมากที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่สำหรับตัวผมแล้วนั้นผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องซานโชควรที่จะเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลมากกว่าและที่ผ่านมาผมก็เคยได้ยินข่าวมาบ้างแล้วว่าลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเจดอน ซานโชมาบ้างแล้วแต่ถึงอย่างนั้นตัวผมก็อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงๆและลิเวอร์พูลควรที่จะหันไปให้ความสนใจในตัวของกองหน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษอย่างจริงจังในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้เพราะเขาคือนักเตะที่เหมาะสมจริงๆกับลิเวอร์พูล เจดอน ซานโชนะครับจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดครั้งหนึ่งของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ถ้าหากเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงและมันคงเป็นเรื่องที่สนุกมากๆถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถขโมยนักเตะรายนี้มาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นผลสำเร็จ ผมอยากเห็นลิเวอร์พูลเซ็นสัญญานักเตะรายนี้เพราะเขาคือนักเตะระดับท็อปและเขาจะต้องเข้ามาเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลให้กลายเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมแบบทันตาเห็นได้อย่างแน่นอน โดยฤดูกาลนี้เจดอน ซานโชทำไปแล้ว สิบสอง ประตูและอีก สิบหก แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดในทุกถ้วยนะครับให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้และฤดูกาลนี้ซานโชยังมีคะแนนเฉลี่ยจากผู้เล่นเว็บไซต์ วูซ็อกเกอร์อยู่ที่นัดละ เจ็ดจุดสามหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีและสม่ำเสมอที่สุดคนหนึ่งในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลนี้เลยทีเดียว โดยคาดการณ์กันว่าหากลิเวอร์พูลต้องการที่จะดึงตัวเจดอน ซานโชมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วแล้วก็พวกเขาจะต้องทุ่มเงินสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรให้กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพราะตอนนี้นักเตะเหลือสัญญาอยู่กับสโมสรยาวถึงปี สองพันยี่สิบสาม ดังนั้นจะรอให้ย้ายฟรีหรือรอซื้อนักเตะในราคาที่ถูกลงหากรอให้นักเตะใกล้หมดสัญญานั้นลืมไปได้เลยเพราะทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คงไม่ยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นกับพวกเขาอย่างแน่นอนนะฮะ มาเชโล ปิเอลซารับชอบดูหงแดงลงเล่นชมจุดเด่นทุกตำแหน่ง มาเชโล ปิเอลซานายใหญ่ชาวอาร์เจนตินาบอกว่าเขาชอบดูที่หงแดงลงเล่นโดยภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อป มาเชโล ปิโอซ่านะครับนายใหญ่ชาวอาร์เจนตินาบอกว่าเขาชอบที่จะดูหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปลงเล่น ปิโอซ่ามีโปรแกรมนำลีดลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปในการเจอกับลิเวอร์พูลที่กำลังไล่ล่าตำแหน่งท็อปโฟร์ที่สนามอาร์รอนโรสในเกมมันเดย์ไนท์ ผมชอบดูลิเวอร์พูลลงเล่นนะครับปิโอซ่ายอมรับตามตรง พวกเขาเล่นในแนวทางเดียวกันอยู่เสมอสำหรับผมนั่นคือคำชมที่ยิ่งใหญ่สำหรับทีมฟุตบอลหนึ่งเลยทีเดียวไม่มีนักเตะคนไหนภายในทีมของพวกเขาที่ไม่เตรียมพร้อมที่จะรับบอลและจัดการมันในทุกแห่งหนพวกเขามีพลังเกมรุกที่ยิ่งใหญ่ฟูลแบ็กทั้งสองข้างของพวกเขาเหมือนปีกปีกของพวกเขาเหมือนกองหน้าตัวเป้าตลอดทุกช่วงเวลาในการแข่งขัน กองกลางของพวกเขามีเกมรุกด้านในหรือด้านข้างในแนวทางเดียวกัน มีสามนักเตะนะครับที่จัดการสมดุลในเกมรับด้วยคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟและกลางรับของพวกเขาพวกเขาเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลที่ดี พวกเขาใช้เวลามากมายไปกับเกมรุกและไม่เล่นเกมรับมากแต่ก็เหมือนทุกๆทีมพวกเขามีช่วงเวลาที่ฟอร์มตกและมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา เจมส์มิลเนอร์ชมฟอร์มน้องแนทแข็งแกร่งโดดเด่นเกมเสมอชุดขาว เจมส์มิลเนอร์นะฮะกองกลางตัวเก่าของลิเวอร์พูลบอกว่าแนทฟิลิปกองหลังเพื่อนร่วมทีมสามารถยืดอกภาคภูมิใจกับผลงานของตัวเองได้อย่างเต็มภาคภูมิในเกมที่เสมอกับเรอัลมาดริด ศูนย์ศูนย์ ที่แอนฟิลด์ แม้ในเกมนี้ท้ายที่สุดลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายตกรอบไปด้วยสกอร์รวม สามหนึ่ง แต่ในเกมที่แอนฟิลด์หงแดงก็ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับและยังเก็บคลีนชีทได้ซึ่งหนึ่งในนั้นและผลงานสำคัญที่ทำให้ทีมได้แบบนั้นได้นั่นก็คือนัทฟิลิปเซนเตอร์ฮาล์ฟร่างใหญ่ในวัย ยี่สิบสี่ ปีนั่นเอง มันเป็นการทุ่มเทที่ดีมากผมคิดว่าเรามีบางคนที่มีผลงานโดดเด่นชัดเลยนั่นก็คือนัทฟิลิปเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากในแดนหลังเจมส์มิลเนอร์กล่าวหลังจบเกมมันน่าผิดหวังเพราะพวกเราทำทุกอย่างที่เราต้องการแล้วยกเว้นการได้สองประตูซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเข้ารอบต่อไปเล่นดีนะฮะสำหรับนัทฟิลิปในฤดูกาลนี้นะครับเรียกว่าเราก็ได้เจอเพชรเม็ดงามเม็ดหนึ่งแล้วกันนะครับก็เป็นแนวคิดที่ดีขึ้นนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบหก เมษายน